เพื่อนกล้องแต่ละแบบใช้ยังไงหรอ
เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบว่ากล้องอยู่ในสภาพที่ดีและวางบนโต๊ะที่มั่นคง จากนั้นนำสายไฟออกจากตัวเครื่องและนำไปเสียบปลั๊ก เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเตรียมตัวอย่าง ในที่นี้พวกเราเลือกใบไม้เป็นตัวอย่าง เริ่มต้นด้วยการตัดใบไม้ออกเป็นชิ้นเล็กๆ จะพบว่ามีส่วนเนื้อเยื่อที่ยื่นออกมา นำใบมีดโกนมาตัดออก จากนั้นนำส่วนนั้นเก็บไว้ก่อน นำน้ำหยดหนึ่งหยดบนสไลด์ จากนั้นนำเนื้อเยื่อมาวาง นำแผ่นปิดสไลด์มาปิดซับบริเวณน้ำที่ล้นออกมา เปิดสวิตช์ไฟ เปิดไฟใต้แท่นวางสไลด์ วางสไลด์บนลงแท่นวางและยึดด้วยคลิปล็อก เลื่อนตัวอย่างให้บริเวณที่ต้องการดูอยู่ตรงกลาง จากนั้นเลื่อนแท่นวางสไลด์มาบนสุด หมุนลำกล้องให้มาพอดีกับตา ใช้ปุ่มปรับโฟกัสหยาบเพื่อปรับระยะเลนส์จนเห็นภาพเบื้องต้น และใช้ปุ่มปรับโฟกัสละเอียดเพื่อให้ภาพคมชัด หลังจากใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับเลนส์กล้องกลับ และหมุนแท่นวางสไลด์ลง ปิดไฟ นำสไลด์ออก และถอดปลั๊ก วิธีการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ ตรวจสอบให้ดีว่ากล้องอยู่ในสภาพที่ดีและสะอาด จากนั้นจึงเสียบปลั๊ก เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเตรียมตัวอย่าง ในที่นี้พวกเราเลือกเป็นใบไม้เช่นเดิม ฉีกใบไม้ออกเป็นชิ้นเล็กๆให้พอดี จากนั้นนำใบไม้ขนาดที่ต้องการวางบนสไลด์แก้ว นำแผ่นกระดาษออกจากฐานและเปิดไฟ จากนั้นจึง นำตัวอย่างที่อยู่บนสไลด์แก้ววางบนแผ่นรองรับวัตถุ จัดวางให้วัตถุอยู่ตรงกลาง และปรับให้วัตถุอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ปรับกำลังขยายเป็นกำลังขยายต่ำสุด และหมุนปุ่มปรับโฟกัสช้าๆจนภาพคมชัด ปรับระยะห่างระหว่างเลนส์ตาให้เหมาะกับสายตาของคุณ
ใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
ตอนที่ สาม การศึกษาสิ่งมีชีวิตโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ศึกษาโครงสร้างภายในเซลล์ของสาหร่ายหางกระรอก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เตรียมตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเพื่อศึกษาโครงสร้างภายในโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง สอง วาดภาพและบันทึกสิ่งที่ได้จากการสังเกต สามารถบอกส่วนต่างๆที่มองเห็นได้ สาม ศึกษาการไหลเวียนของไซโทพลาซึมในใบสาหร่ายหางกระรอก
การคำนวณหาขนาดของวัตถุหรือขนาดของภาพจากกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ มีวัตถุประสงค์คือ คำนวณหากำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ และหาขนาดโดยประมาณของสิ่งมีชีวิตที่ศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ
อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ สอง สไลด์และกระจกปิดสไลด์ สาม เข็มเขี่ย สี่ หลอดหยด ห้า ใบมีดโกน หก ไม้บรรทัดพลาสติกใส เจ็ด น้ำ และ แปด สาหร่ายหางกระรอก
วิธีการทดลอง หนึ่ง หยดน้ำหนึ่งหยดบนสไลด์ สอง นำใบอ่อนสาหร่ายหางกระรอกมาวางบนสไลด์ที่มีหยดน้ำและปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ สาม ศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง สังเกตส่วนประกอบจากการศึกษาไหลเวียนของไซโทพลาซึม วาดภาพที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์พร้อมระบุกำลังขยายและทิศทางการไหล
วิธีการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านค่ากำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาและเลนส์ใกล้วัตถุ ขั้นตอนที่สอง คำนวณกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์โดยคิดจากกำลังขยายต่ำสุดของเลนส์ใกล้วัตถุคูณเส้นผ่านศูนย์กลางของจอภาพที่กำลังขยายต่ำสุดส่วนด้วยกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุขณะที่ศึกษา ขั้นตอนที่สาม วางไม้บรรทัดพลาสติกใสอย่างบาง โดยที่ด้านเซนติเมตรอยู่ตรงช่องกลมของแท่นวางวัตถุ ปรับให้มองเห็นสเกลชัดเจน โดยใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายสี่เท่า นับจำนวนมิลลิเมตรจากขอบจอภาพด้านหนึ่งจนถึงขอบจอภาพอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนที่สี่ใช้สไลด์ที่มีสาหร่ายหางกระรอกจากตอนที่สามนำมาส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์และหาความยาวโดยประมาณของเซลล์โดยเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของจอภาพ
ผลการทดลอง จากภาพที่ปรากฏภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง สามารถสังเกตเห็นคลอโรพลาสต์เม็ดสีเขียวบรรจุคลอโรฟิลล์จำนวนมาก กระจายอยู่ในไซโทพลาซึม สามารถบอกตำแหน่งพร้อมทั้งวาดรูปประกอบส่วนต่างๆของเซลล์พืชได้
ผลการทดลองตอนที่ สี่ จะได้ว่ากำลังขยายกล้องจุลทรรศน์ขนาดกำลังขยายที่ สี่สิบ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางจอภาพที่ สอง มิลลิเมตร ขนาดโดยประมาณของสาหร่ายหางกระรอกที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์จะมีขนาดโดยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตร โดยคิดจากขนาดที่เส้นผ่าศูนย์กลางจอภาพมีขนาด สอง มิลลิเมตร จะมีสาหร่ายหางกระรอกจำนวน ยี่สิบห้า เซลล์ แล้วสาหร่ายหางกระรอกจำนวน หนึ่ง เซลล์ จะมีความยาวโดย สอง มิลลิเมตร คูณ หนึ่ง เซลล์ หารด้วย ยี่สิบห้า เซลล์ จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตร และขนาดกำลังขยายที่กำลังขยาย หนึ่งร้อย เส้นผ่าศูนย์กลางจอภาพจะมีขนาด ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร หาขนาดโดยประมาณของสาหร่ายหางกระรอกที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด มิลลิเมตร โดยวิธีการหาก็เป็นเช่นเดิม ขณะที่เส้นผ่าศูนย์กลางจอภาพมีความยาว ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร จะนับสาหร่ายหางกระรอกได้จำนวน สิบสอง เซลล์ แล้วในจำนวน หนึ่ง เซลล์จะมีความยาวเท่าไหร่ หาได้จากการนำ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่ง เซลล์ หารด้วย ยี่สิบห้า เซลล์ กับ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ
จะรักเธอทั้งหมดใจที่ฉันมี Oh baby I love you.